ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากค่ะคือแต่ละโชว์ก็คือน่าตื่นเต้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อสวยงาม
อะฮะ ค่ะ
ใช่
สีสัน สีสันมากเลย ไม่ว่าจะเป็นโชว์หรือว่าเป็นพาเหรด รู้สึกว่าแค่เห็นก็รู้สึกได้ถึงความสนุกของสงกรานต์แล้วค่ะ
อืม มันคือความอลังการด้วยไหมอะ แบบ King Power เองเขาจัดใหญ่กันทุกปีเลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่
อลังการมาก ใช่ ต้องมานะ ใช่ไหม
ค่ะ อะฮะ ใช่ ถูกต้อง อย่างเราสองคนลุกวันนี้คือยังไงคะ?
ใช่ไหมคะ อย่างวันนี้เราก็มาใน
ธีม Mermaid
ลุค Mermaid ค่ะ
อา
แบบ Under the Sea อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เป็นนางสงกรานต์แบบฉ่ำแบบใหม่มาแบบ mermaid เลย
นางสงกรานต์ปีนี้เป็น Mermaid
อา <laughs> อา
เปล่า
เป็นเงือกสาวเหรอ
ไม่ใช่
เป็นเงือกสาว
ทีมเงือกสาว
อ๋อ เป็นเงือกสาว
เออ
ใช
วันนี้เราได้เห็นแบบว่าโชว์สเต็ปบนเวทีด้วย
่ น้องออมเลยค่ะ
อา ยังไงบ้างคะ?
หนูน่าจะแบบว่าแค่สะบัดมือ
พี่หลิงอะเริ่มเต้นก่อนน้องก็เลยเต้นตาม
เอ
เอ
พี่
อ
อ
อ้าวเหรอ
ใช่พี่ทำอย่างนี้ปุ๊บหนูก็เลยเอาด้วยเลย
<laughs> อา
อ๋อ
มันมีนัดกันไหมคะท่าเนี่ยมีนัดกันมาก่อนไหมไม่มีอ่าก็คือเห็นปุ๊บก็คือออสโมซิสกันมาเลย
ไม่มี
คือหลิงอะได้อยู่ได้แค่ท่าเดียว
จูนกันมาเลย เออ
<laughs> มันก็เลยได้แค่ท่านั้น
เออ
เหมือนกวาดน้ำเล่นสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย
เออ อา
เห็นบอกว่าเป็นครั้งแรกด้วยกับการรับบทเป็นนางสงกรานต์ตื่นเต้นไหมคะ
ๆๆ
ตื่นเต้นค่ะ
เออ
ตอนแรกคิดว่าได้ใส่ชุดไทย
เออแต่ว่าปรากฏว่าเป็น
<chuckles>
mermaid
สรุปได้เป็น mermaid แทน
ใช่ สานฝันวัยเด็กมากอยากเป็นนางเงือก
แสดงว่าที่ อ่าจริงๆแล้วแสดงว่าหลิงก็มีใฝ่ฝันอยากจะใส่ชุดไทยอยากเห็นตัวเองแบบ
ใช่ อยากใส่ชุดไทยออกงานสงกรานต์บ้าง
เออ <chuckles> ออมล่ะลูก ออม ฟีลนั้นไหมลูก?
เออ
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็ได้ค่ะ ใช่เปล่า
น้องน้อง
ไม่ใช่ใช่
อาใช่ ๆเออ
ใช่ค่ะเออ
อะ ให้ฝากหน่อยแล้วกันกับสงกรานต์ King Power ค่ะ
เออ
ค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ สงกรานต์ ขอให้ทุกคนเที่ยวสนุกนะคะ แล้วก็มาเที่ยว King Power ด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะก็สงกรานต์ปีนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะถ้าไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนก็มา King Power ได้นะคะ
อืมอลัง่การสนุกสนานแน่นอนค่ะ
แน
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าแอบถามนิดนึงสงกรานต์ปีนี้ทำงานไหมคะสำหรับพวกเราสองคนทำงาน
น้องทำงานไหม
น้องทำงานหนึ่งวัน
อ่า
หลิงหลิงเขาทำงานเกือบทุกวันได้พักวันหนึ่งได้พักวันหนึ่ง
เกือบทุกวันเลย
แบบนี้จะมีโอกาสได้เล่นสงกรานต์บ้างไหมอะ?
ใช่มีโอกาสได้สาดน้ำได้อะไร
เออ
อื
ได้ค่ะ
ม
อุตส่าห์ในงานเลย <chuckles>
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นอาจจะเล่นในห้องน้ำกับเป็ด
เออ
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เล่นเลยก็ก็คงจะพักผ่อนแต่ปกติโดยปกติหลิงก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยออกไปเล่นสงกรานต์อยู่แล้ว
อ่า อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วออมอะคะ
ออมเหรอคะก็มีเล่นบ้างค่ะมีเล่นบ้างแต่ปีนี้ยังไม่ได้ plan เดี๋ยวต้องคอยดูอีกทีหนึ่ง
อ่าแต่ว่าไม่ไม่ได้ plan ว่าแบบจะมีวันหยุดยาวช่วงสงกรานต์หรือเปล่ากันเนาะเพราะว่าน่าจะทำงานถูกไหม
ใช่ค่ะทำงานก่อน
ก็ไม่อาจจะไม่ได้พักช่วงนี้ใช่ไหมไปพักหลังๆได้พักหรือเปล่า
ยังไม่ได้พัก
ช่วงนี้ยังค่ะ
ช่วงนี้ยัง
แต่เราก็สู้ไปก่อนเราได้พักสองวัน
น้องออมได้พัก อาทิตย์ที่แล้ว น้องออมได้พักสองวัน
ค่ะแต่
ส่วนหลิงก็คือ
ค่ะ
ว่าช่วงนี้ก็กอบโกยไปก่อนค่ะเป็นช่วงแบบเป็นโอกในเมื่อโอกาสมันมาแล้วเราก็อยากตั้งใจทำมันให้ดีค่ะ
ทำงาน อ่า
คือกลายเป็นว่าวันหยุดที่เขาหยุดกันเราก็จะแทบไม่ได้หยุดเลย
ไม่ได้หยุด
อ๋อ
I love my job.
เออ <chuckles> เอออ่ะขออนุญาตถามหลิงหลิงลูกกับ
Yes, we love our job.
ค่ะ
กับชุดนางสงกรานต์ที่เราปล่อยออกมา
นางสอ๋อชุดสี
เราเราเราให้ฟังหน่อยมันเป็น
แม่
แดง
เออ
หญิงเพคะ
เออมันเป็นยังไงบ้าง
แป๊บนึงนะ
บรรยากาศตอนที่แบบเออได้สวมใส่ได้ได้ถ่ายคอนเทนต์นั้นออกมา
ว่ายังไงบ้างคะ
เออ
ก็แบบดีมันหมายถึงว่าก็ได้สนุกคือหลิงไม่ได้ใส่ชุดไทยมานานแล้วปกติหลิงจะแบบมีถ่ายแบบไทยบ้าง
ค่ะ
ใช่แล้วพอพอได้ทำกับเอ่อทีมทีมที่ตัวเองสนเอ่ออะไรสนิทก็รู้สึกว่าทำออกมาดีภาพสวย
อืม
ใช่ก็รู้สึกว่าสานฝัน
สานฝัน
สายฟ้า
สานฝันเหลือแค่ออกงานแล้วค่ะชุด
<laughs> แต่ว่า
ใส่ชุดออกงานแล้วค่ะ
อยากใส่ชุดไทย
อยากใส่จริงๆ
อยากใส่ชุดไทยออกงาน
มาก
เออ
มาก
ใช่ใช่
เออเออ
ใช้เวลานานไหมคะกับการแต่ง นานอยู่นะคะเพราะว่าชุดไทยมันมีความแบบ detail เยอะแล้วก็ต้องนุ่งสดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยใช้เวลานานนานพอสมควรค่ะ
อ่ะ
คอนเซปต์อะไรคอนเซปต์ที่แต่งนี่คิดเองไหมคะหรือว่าเป็นแบบทีมงานช่วยกันอะไร
ทีมงานช่วยกันคิดเลยค่ะแต่ว่าจริงๆก็คืออยากออกมาให้แบบมีความไทยผสมแบบสมัยใหม่นิดนึง
อ่า
ใช่
เพราะเป็นนางสงกรานต์ที่แซ่บมากเหมือนกัน
แซ่บหรอ
เออหลายคนรู้สึกว่าโอ้ว้าวสโตรเยอะอะไรอย่างเงี้ย
สีแดงแบบเผ็ด
มา
เบาๆเออให้ให้น้องออมรีวิวดีกว่าเป็นไง
ป้าค่ะ
เออ
สวยมากแม่หญิงเพคะ
<laughs> ไปอีกเพคะเหรอ
ใช่รู้สึกว่าเขาเข้ากับ
เออ
ชุดไทยมากจริงๆแล้วเขาก็เข้ากับทุกชุดนั่นแหละค่ะ
เออ
อืม
ใส่ใส่อะไรก็สวยไปหมด
เออ
อ่า
ออมอยากแต่งบ้างไหมชุดไทยอยากเห็นภาพตัว
แต่แต่
ชุดไทยเหรอ
เองใส่ชุดไทย
จริงๆก่อนหน้านี้ก็ ก็ใส่มาเยอะแล้วเหมือนกันค่ะปีนี้ก็เลยทำอะไรที่ไม่ใช่ชุดไทยออกมาคอนเทนต์สงกรานต์
อืม เป็น mermaid
ก็ เป็นแบบไม่ใช่
เป็นใส่ชุดดอกไม้
เดี๋ยว
อันนี้อุบไว้ก่อนหรือว่ายังไง
อะไรเงี้ย อุบไว้ก่อนอวยเซอร์ไพรส์
ใช่ใช่อุบไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยนัดมาทำไปแล้วเรียบร้อยค่ะแต่ว่ายังไม่ได้มีเวลาไปถ่ายก็เลย อาจจะออกมาก็คอยติดตามแล้วกัน
แฟนๆจะได้แบบว่า react ยังไงดีเตรียมรับ react ยังไงดีกับกับกับภาพที่จะออกมา
ก็เราติดตามชม
อ่า
ว้าว
เออ เออ
ว้าวอยู่แหละค่ะ
แต่จริงๆก็คู่เราก็ทำงานกันค่อนข้างเยอะเนาะปีที่ผ่านมาปีนี้จะมีเวลาแบบว่า
อืม
plan ได้พักกันไหมหรือว่ายาวเลยงาน
แผน ได้พักกันไหมเหรอจริงๆมี plan ที่จะพักค่ะเพราะพอหลังๆมาทำงานเยอะแล้วรู้สึกว่าแบบร่างกายเริ่มไม่ค่อยไหวแล้วก็เลยแบบว่า plan ที่จะมีวันหยุดให้ตัวเองบ้างเพื่อที่จะแบบ balance ชีวิตได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ค่ะ
ก็คือแต่ว่าวันหยุดนี้ต้องตรงกันไหมคะสองคนหรือว่าต่างคนต่างแบบแผนของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
หลิงก็ค่ะหลิงม
เออี
น้องออมน่าจะยังไม่อยากอันนี้น้องออมน่าจะยังอยากลุยอยู่
อ่า อ่า
ลุยได้จ้างได้
ยัง ยังไหวอยู่
ยังไหวอยู่
ใช่
เจ๊ขอหยุดบ้าง
น้อง ขอทำงานก่อน
อะไรนะคะ
ขอทำงานก่อนจะมี plan พักเหมือนพี่หลิงไหมคะลูก
ทำงานได้เออจริงๆก็ก็ก็มีอยากไปเที่ยวต่างประเทศค่ะแต่ว่าเออเดี๋ยวต้องถามคิวพี่แหม่มอีกทีหนึ่งว่าแบบได้ช่วงไหนอะไรเงี้ยพอพักบ้างมันก็ balance ชีวิตดีค่ะ
อ่า
จริงกลายเป็นว่าพวกเราต้องต้องเรื่องแผนเที่ยวมันมันต้องเบาลงไปด้วยไหมอะเพราะแบบเพราะงานมันแน่นมาก
งานเยอะ
อืม
จริง
หรือว่าไม่ได้เที่ยว
มันมันแน่นมากจริงๆก็เลยแบบว่าพยายามหาบางช่วงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
อืมก็ยังดูดูอยู่มันเรื่องอนาคตแต่ว่าตอนนี้งานก็
อืม
ก็แน่น
ถมถมอยู่
อ่า
ก็ถมอยู่
ค่ะอย่างเมื่อกี้ที่หลิงบอกว่าแบบร่างกายเราเริ่มไม่ไหวมันมีจุดไหนที่แบบเราเริ่มล้าแล้วเมื่อกี้ที่ว่ามันเออไม่ไหวอะไรเงี้ยขอพักหน่อยจุดไหนที่แบบ
จุดไหนเหรอคะจุดที่แบบเริ่มไม่สบายบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะก็รู้สึกว่าบางงานคือคือหลิงเป็นคนที่ทำงานแล้วหลิงอยากเต็มที่กับงาน
อ่า เริ่ม
ค่ะ
แล้วพอบางครั้งร่างกายไม่ไหวก็รู้สึกว่า
ๆมันไม่
งานออกมาไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยหลิงก็รู้สึกว่าเสียดายโอกาสที่เขาเข้ามาแล้ว
เวลานอนถือว่าเพียงพอไหมอะครับ
อืม คะ
เวลานอน
เวลานอน
เพียงพอไหม
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่ามาตรฐานนิดหน่อย <chuckles>
ตามมาตรฐาน
แต่แต่ก็ยังได้นอนนะ
ทุก เออทุกวันนี้นอนวันละกี่ชั่วโมงอะ
ใช่
ห้า
ไม่รู้เลยอะจริงๆ
ห้าชั่วโมงถึงไหม
คือคือพอเลิกงานเสร็จก็รีบกลับบ้านรีบอาบน้ำนอนคือแทบจะไม่ได้จับโทรศัพท์เลย
ถึงมาหลับ
แค่แบบ
ใช่บางครั้ง
คือเวลาจับโทรศัพท์ก็คือเวลาตั้งนาฬิกาปลุกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งทุกครั้งคือจะส่วนมากก็จะเลิกงานดึกแล้วก็ตื่นมาทำงานเช้าแล้วก็เลยแบบตอนเย็นคือไม่ไม่ได้ไม่ค่อยจับโทรศัพท์
ใช่
อ่า
ที่เหตุหายไปไม่ใช่อะไรทำงานน่ะค่ะ
ทำงานนะคะ
อาทำงาน
น้องน้องน้องออมนะครับ
ออมอะคะลูกเหมือนกันไหม
ออมจริงๆออมจะแอบเล่นโทรศัพท์นิดหน่อยก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอ่อเวลานอนอาจจะน้อยกว่าพี่หลิงประมาณครึ่งชั่วโมง
เพราะว่าเล่นโทรศัพท์ก่อน
เล่นโทรศัพท์ก่อนออมก็เช็คนู่นเช็คนี่ค่ะก่อนนอนไม่มีอะไร
อ๋อ น้องเขาอัปเดต
แต่มันอย่างออมเองมันมีมันมีสิ่งที่เราสามารถรู้ได้ไหมว่าเอออันเนี้ยเราทำงานหนักเกินไปแล้วเหมือนกันร่างกายมันมันกำลังบอกเฮ้ย
คือจริงๆช่วงก่อนหน้าเนี้ยมันก็มีเหมือนช่วงที่แบบ
<chuckles>
<chuckles>
ป่วยเหรอ
เปล่าเปล่า
ช่วง
ไม่มี
ช่วงช่วงที่รู้สึกเหมือนกันว่า <chuckles> ช่วงที่แบบว่าร่างกายรู้สึกไม่แข็งแรงเหมือนกันคล้ายๆพี่หลิงตอนนี้เลยแต่หนูจะเป็นก่อน
พี่เขายิ้มมีความสุขมากโทษค่ะ
เออ
แต่ตอนนี้หนูได้นอนเยอะขึ้นมาละอะไรอย่างเงี้ยคือช่วงก่อนหน้านี้ก็จะแบบจะเพลียจะง่วงไปหมดเลยเหมือนรู้สึกจะลืมตาตื่นไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันชิลมากเลยนะหมายถึงแบบพอเรา balance ได้เราได้มีเวลาหยุดให้กับตัวเองมันก็จะกลับมา balance ได้ง่ายๆเลยค่ะ
อาหารเสริมก็ต้องกินด้วย
อย่างนี้มันก็เลยส่งผลให้เราแบบเป็นลมเป็นลมในงาน
ใครเป็นลมในงาน
เธอไง
อ๋อใช่ ไม่คือออมว่าวันนั้นน่ะออมกินข้าวกลางวันน้อยเพราะว่ารีบแต่งหน้า โอเค ก็วันนั้นกินข้าวน้อยค่ะแล้วเหมือนพอวิ่งไปวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยน้ำตาลตก เรารู้สึกแบบไม่มีแรงก้าวขาแต่ว่าพอกินน้ำหวานก็ดีขึ้น
เห็นเห็นพี่หลิงบ่นว่าน้องออมดื้อด้วยในงาน
อืม ฮะ
เห็นเห็นพี่หลิงบอกบ่นว่าน้องออมดื้อในงาน
ก็นิดหน่อย
ดื้อเพราะอะไรคะ
วิ่งเยอะ
วิ่งเยอะคือคือหลีก็พยายามคือหลีรู้ว่าน้องออมปกติน้องออมจะไม่ค่อยเป็นคนออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแต่งานนั้นคือน้องวิ่งเยอะแล้วน้องก็เหมือนแบบขอวิ่งไปวิ่งมาหลีก็แบบบอกว่าอย่าเลยแต่น้องก็ยังอยากวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ เออพอพอขึ้นไปมันก็เวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยดื้อ
คือเหมือนตอนนั้นพอ เหมือนตอนนั้นพอแบบแฟนคลับเยอะแล้วมันเหมือนแบบมัน hype อย่างเงี้ยค่ะมันดีใจที่ได้ใช่
คือ energy มันมาเหรอ
energy มันล้นเราก็แบบมีความสุขที่ได้เจอพวกเขามากๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างอย่างอย่างเรื่องวิ่งอะค่ะ มัน มันก็มี drama ขึ้นมาเล็ก ๆ มันมองว่าเราพยายามจะแบบไปกันซีนคนอื่น หรืออะไรอย่างเงี้ย มันมี drama เกิดขึ้นมาใน ใน Social
เออ
อยากจะ อยากจะบอกอะไรไหม เพราะแบบบางคนไม่เข้าใจจริง ๆ เห็นภาพนั้นแล้ว
เออไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรดีกว่าก็ ใครจะคิดยังไงก็ปล่อยให้เขาคิดไปก็คือแฟนคลับพวกเรารู้หลายๆคนส่วนมากคนส่วนมากก็รู้ว่ามันคืองานบอลเราวิ่งกันเป็นธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องการซีนอะไรก็ไม่ไม่รู้ว่าเขาคิดได้ยังไงอะไรอย่างงี้เหมือนกันใช่ก็
แต่
เอ่อนานาจิตตังค่ะไม่เป็นไร
อ่าแต่ทุกวันนี้เราน่าจะเขาเรียกว่าอะไรชินเนาะกับเรื่องพวกนี้เพราะว่า
กับการจับตามองอะไรแบบนี้
อ่า
จริงๆก็ไม่ชินหรอกค่ะ
เหมือนเพราะว่าเราขยับตัวนิดนึงมันก็จะมีคนที่คิดคิดไปได้หลายหลายแบบ
จริงๆก็ไม่ค่อยชินหรอกใครโดนว่าจะชินได้ยังไงใช่ไหมคะแต่ว่า
อ่า
ปล่อย เราก็ไม่ต้องไปอ่านแค่นั้นเองปล่อยให้เขาคิดของเขาไป
คือ คือรู้จักวิธีการจัดการตัวเองได้ได้
อ่า
ได้ดีมากขึ้น
ใช่เราต้องจิตใจเข้มแข็งค่ะเรามาอยู่ตรงนี้ได้แล้วเราก็เอ่อตั้งใจทำงานของเราดีกว่าใช่
อ่า อ่า
แต่ก็ฮิวฮิวกันฮิวกันให้กำลังใจกันอยู่แล้วเนาะ
ไม่ต้องไปสนเรื่องอื่น ใช่ไม่ใช่แค่พี่หลิงด้วยนะครอบครัวทีมงานอะไรอย่างเงี้ยก็คือคอย
อ่า
heal ใจให้เราคอยให้กำลังใจเราเสมอใช่เพราะฉะนั้นเราก็ไม่กลัวเลยใช่
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ยกเลยลูก